เดี๋ยวเรามาหยอดช่องเล็กๆครับแอ่งเล็กๆมันน่าจะมีปลานะครับ ตัวใหญ่มากครับไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นไหมครับ กัดฮันเตอร์นิวโกเทล มาได้ไงครับตัวนี้ นี่ต้องมีหนึ่งโลครึ่งครับ ฮันเตอร์นิวโกเทลครับ งัดมาด้วยอุ้ย ลอกหลุดกระจายเลยครับ งัดมาด้วยสาย พี อี สอง โคนอตพัทนะ คันที่ใช้ก็จะเป็นคันเนเมซิสนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับต้องมี เกือบโลครึ่งโลกว่าเนี่ยมีแน่นอนครับ ฮันเตอร์นิวโกเทลสุดยอดครับปลาช่อน เนี่ยมันออกมาจากใต้นู้นเลยครับ ตีเคาะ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 มาครับมันวิ่งออกมากัดเลยครับ ตัวใหญ่ๆครับ ใหญ่ไหมครับโอ้โห ตัวเกือบเท่ารองเท้าเลยครับ เบลเลอร์เลยครับ นิวโกเทลครับ